Nanny Yummy สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แนนจะพาพี่น้องย่างไปตลาดแถวบ้านกันนะจ๊ะไปแถวบ้านแนนนี่จ้ะไปซื้อของ แนนจะเก็บบรรยากาศรอบๆบ้านมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง It's very warm, is it? ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง10:30ยามมื้อเช้าอะจ้ะแต่ก็ฮ้อนฮ้อน นี่ทางเข้าบ้านแนนอีกหม้องหนึ่งจ้ะ นี่ ทางเข้าบ้าน Gonna show พี่น้องอันนี้หมากเชอรี่ ต้นหมากเชอรี่มันหาแต่เป็น เชอรี่ เชอรี่ พ่อใหญ่คุยเรื่องงานจ้ะพี่น้อง เจ้านายโทรมาจ้ะ Hello. Wait for me. อากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ที่เสียงนกเสียงกา หลายหลาย อันนี้จะเป็นโรงแรมโรงเรียนประถมพี่น้องประถมกับอนุบาล นี่ แต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้าปิดเนาะจ้ะเขาเจ้าปิดโควิดจ้ะบ่มีไผ บ่มีนักเรียนจ้ะ School still open? I have the car. Look like teacher car.
Well, I think
แต่ว่ามีรถครูอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้
I'm not sure whether they're open or not.
อืม
They're supposed to be opening June the 1st.
จ้ะ Alright.
Haven't they been open for key worker kids?
จ้ะ Oh, maybe. อืม
You know, but the lockdown just
อืม
if you have to go to work, you know, frontline worker.
Yeah. อ๋อบ่แน่อาจจะเป็นแบบ ว่า
I think.
คนที่เขางานเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกหมอพวกหยังเขาเอาลูกมาฝากอะเนาะจ้ะนี่ทางข้างบนเนี่ยจะสิไปวิบวีเมื่อวานที่แนนพาพี่น้องไปเก็บผักเสี้ยนนั่นจ้ะพี่น้อง
And then social
ทางนั้นก็จะเป็นทางหม้องย่างลงไปเฮ็ดงานหม้องแนนเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง
So,
What is this? You know what is it? I don't know that. It's just house. Oh.
yeah, it would have been years ago.
Oh.
I'm guessing that this was a church years ago by the looks of it.
Good. All right.
Anyway, that would have been like the vicar's
อ๋อ
house, the old rectory.
อ๋อ
<clears throat> Or it would have been the rectory then.
อ๋อ
<clears throat> Oh, that's the church is in there, isn't it?
Oh yeah. It's what we Papa said.
Yeah.
ย่างไปทางลัดจากนี่ละฮอด
Yeah, that would have been the vicar's
อา
house. Because they always get a posh house with
Right.
their job.
Yeah, that's the church in there.
อ่า
It's a nice church as well.
ย่างทางลัดพี่น้อง อันมาโบสถ์แถวหมู่บ้านนะจ๊ะนี่ This is for bury people.
Yep.
เออ นี่สุสานพี่น้อง ย่างผ่านสุสาน ข้างในก็จะเป็นโบสถ์พี่น้อง เออ พ่อใหญ่พาข่อยย่างผ่านสุสาน ย่างทางลัดจ้ะ
Some of these are really old, look.
อ๋อ
Is that 1871?
29 years ago. It's more than that. อันนี้โบสถ์พี่น้อง
Yeah, that's 140 odd years.
โบสถ์ในเมืองนี่แหละจ้ะ โบสถ์ในเมืองที่แนนอยู่นี่จ้ะ แต่แนนบ่เคยเข้าไปเดะจ้ะ
Some of these, I bet they're really old.
อืม นี่น้องโบสถ์
Can't even read them.
โบสถ์แล้วก็มีสุสานพร้อมพี่น้อง
But you notice how young the people are that have died on here.
อ๋อ
That person was 35, they're 30, 33, is it?
33 years old.
But when's that? Can't even see the date on it.
พี่น้องจ๋า มากลางคืนคนเดียวก็คงจะบ่ย่างลัดดอกเด้อจ้ะ
Really old one.
เออ
Look at these, they're so old.
อือ
Can't see the date. Oh, look at that one, look.
อือฮึ
There's some seriously old
โอ้ นี่ ต้นเชอร์รี่พี่น้อง
ones, aren't there?
The cherry can eat or not?
No.
Why not?
No, because they're not proper cherries.
นี่ต้นเชอร์รี่ เออ
Is that 1892?
นี่ถึงแล้วพี่น้อง ทะลุมาก็เป็นตัวเมืองจ้ะ เมืองที่แนนอยู่จ้ะ ย่างจากบ้านแนนมากะบ่เกิน10 นาทีอะจ้ะ
This side.
Yeah. I'm gonna walk to look for fish.
Oh. Eh?
Gonna go that around that way or
Nah, I go this way. It'll be okay.
นี่อะจ้ะพี่น้อง ตัวเมืองที่แนนอยู่บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มันเป็นเมืองน้อยๆเปรียบบ้านเราก็เป็นตำบลนั่นแหละจ้ะ เป็นตำบลก็มีโรงแรมอยู่บ่มีโรงแรมแล้วก็มีผับ มีร้านอาหารบ่กี่แห่งจ้ะ อืม It's flower not open.
No.
Nothing open much.
Bar's not open. Looks like it's been shut permanently, that one.
Yeah. นี่อันนี้บาร์หม้องผับบาร์แนนกับพ่อใหญ่มาดื่มบ่บ่อยๆจ้ะนะ เวลาอยู่นำกัน It's busy queue up there.
There always is, because they only let about three people in the shop.
เออ นี่จ้ะ
No queuing system at the post office.
เออ นี่จ้า ไปไป ช็อปมันปิดเบิดเลยพี่น้องมึงนะ ร้านตัดผมร้าน อิหยังก็ปิดเบิดเลยจ้ะวันนี้ช็อป เงียบเหงาจ้ะ ดูบ้านไหมจ๊ะ Do you want to buy a house? มีบ้านเขาขายบ้านพี่น้อง แพงจ้ะจ้ะ นี่ ถึงแล้ว Co-op นี่จ้ะแนนจะมา แนนจะเข้าไปซื้อของก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยว ไว้เจอกัน พี่น้องนี่รอบบรรยากาศ
Trout by the looks of it.
ช้อปปิ้งแล้วเลยจ้ะ Where is it? Find any fish?
Straight down below there, look. See it? Oh, I wouldn't tip that over.
Probably not. <laughs>
Just in case. But there's one, yeah, down there.
โอ้ นี่บรรยากาศพี่น้องอัน คล้ายๆกับสวน เขาเจ้ามานั่งอันตามริมหาดน่ะนะจ้ะเอ๊ยริม ถนนนั่นจ้ะพี่น้อง นู้นอีกหม้องหนึ่งที่แนนอันช้อปปิ้งวิโดนะหม้องนั้นใหญ่กว่า แต่มื้อนี้บ่ไปดอกจ้ะบ่ได้ต้องการของหลาย So busy car park today.
Yeah.
มีคนจอดรถหลายหลาย มาเบิ่งปลาพี่น้อง โอ
It's a little one.
้ Where is it?
There's another one. Bigger, bigger one in the middle.
อ๋อ
Quite a few about.
อืม หาปลา
Two there, look.
ปกติปลามันหลายหลายจ้ะ แต่เขาเจ้าบ่ให้ตกเด้อจ้ะ Can't fishing จั่งซี้
No. You say you can't fish?
Yeah.
No, you can't fish.
อือฮึ อืม
Costa. The Costa open.
No, I got these from Middleton Garage.
Ah, right.
อ๋อ
You can get a takeaway from Coopland's or Thomas's.
<laughs> Oh, okay.
Coffee.
We'll be home in 10 minutes.
Thank you. <laughs>
Oh, just it's such an unusual sight now, isn't it? Seeing a takeaway cup.
อืม พ่อใหญ่ถามเขากาแฟมันขายแล้วบ่ร้านมันเปิดแล้วบ่จะเห็นเขาอันถือถ้วยกาแฟนะจ๊ะค่ะ ยังบ่เปิดพี่น้อง ปกติแนนกับพ่อใหญ่ถ้าออกมาก็จะไปกินกาแฟกันจ้ะยามมื้อเช้าถ้าอยู่นำกัน มันบ่เปิดกะ ตอนนี้ก็ประมาณ11โมงแล้วนะพี่น้อง 11โมง Find any
Be shady now.
It's over there, though.
อ๋อ <laughs> เป็ดพี่น้อง
Crispy,
<laughs> เป็ด
crispy duck.
เป็ดว่ายน้ำจ้ะ Today have two.
Yeah, amazing.
<laughs> เป็ดว่ายน้ำ
It's because the Chinese restaurant's shut.
<laughs> ผู้ใหญ่บอกว่า อันร้านอาหารจีนมันปิดมันก็เลยบ่ใส่เป็ด
Money?
What is that? Can't find.
See it? On that.
Oh yeah. <laughs>
Oh, big one over there. See in the clearer water. Over there.
Can't see.
<clears throat> Normally you can see them and I can't. <clears throat> Follow my finger. Oh no, you can't. Come just here. See that little orange bit floating past?
Right.
Right, it's just there. Just past it.
จะอยู่หม้องอ๋อเห็นอยู่พี่น้อง
See it?
Yes. Today is not much.
There's a few about. There's a little one down there.
นี่ จะมองนั่งเวลาอันเขาเจ้ามานั่งอันแดดดีๆนี่จ้ะมาชมวิวชมสวนพี่น้อง อันชมริมน้ำ <laughs> เมืองที่แนนอยู่นี่มันเป็นเมืองของผู้เฒ่าเดะจ้ะพวก
<coughs> You get a better view from up there than that big one.
Yeah. Okay. มันเป็นเมืองของคนเฒ่าที่เกษียณแล้วจ้ะพี่น้อง บ้านที่บ้านแถวที่แนนอยู่จ้ะ
It says. Oh, where was it? Over there, wasn't it? Oh, I can see it. There, see? Oh, there's two.
Oh yeah, two. Okay. หมู่บ้านที่แนนอยู่มันจะเป็นหมู่บ้านของส่วนมากเป็นบ้านของผู้ เฒ่าจ้ะ
There's another one there as well.
Yeah, ใช่
In the mid, in between those rocks. See that one?
Yeah.
Or is it weed?
ก็เลยจะมีแต่ผู้เฒ่าอยู่พี่น้องบ่ค่อยมีวัยรุ่นอยู่แล้วก็มีแต่พวกเฮ็ดแบบบ่ค่อยมีวัยรุ่นน่ะพี่น้องเว้าง่ายๆพวกวัยทำงานพวกวัยเกษียณแล้วจ้ะบ้านนี่แพงจ้ะบ้านนี่แพงแรงหม้องแนนอันแถวหมู่บ้านน่ะจ้ะหาเช่าก็ยากจ้ะพี่น้อง
Yeah.
กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Nanny Yummy เนี่ยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ Bye everybody.